ทุกคน
สรุปว่าก็คือ
หน้ากูดำมากแม่
ตอนนี้เราจะมาทำโอ้โหเยอะมากเราจะมาทำอาหาร เราจะมาทำปรุงช่วงนี้กำลังจะ
วิวเป็นคนทำ
ปรุงอาหาร
อยู่ในช่วง เอ้ย เดี๋ยวกลับกล้องให้ทุกคนดูแป๊บนึงนะเดี๋ยวมา
ใช่ไหม
นี่ทุกคนตอนนี้
วันนี้เราจะทำเมนูหมูกระทะนะคะ
เมนูอะไรคะ หมูกระทะเหรอ หมากระทุ
มีหมูกระทะหมูจุ่ม
มีหมูกระทะแล้วก็มีทะเลเผานะคะ
ข้าวอีวิวให้ข้าวกูกิน
ตอนนี้วิวกำลังจะ
อันนี้เราตัด
ซอยกระเทียมแล้วก็มีผัก
ผักบุ้งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีอะไรนะ อะไรนะอีกตัวหนึ่งกะหล่ำซอย
กะหล่ำ
เดี๋ยวจะซอยให้นะจ๊ะ
อ๋อโอเค
ซอยยิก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 
นี่เป็น นี่ หนวดปลาหมึก แล้วก็มีหมูสามชั้นนะทุกคน คือแบบว่าดีงามมาก อุ้ยมดกัดขา
มันเป็นหนวดเหมือนเป็นหนวดปลาหมึกยักษ์
เดี๋ยวพาไปดูนะคะ ว่าเต็นท์พวกเราเป็นไงบ้าง ทริปนี้นำแสดงโดยดวิน
หิวนะเดินหลายรอบกองไฟอ่ะ
นี่ นี่เต็นท์พวกเรานะคะทุกคน
ดาวินไม่ถนัด ลูกไม่ถนัด ฝึกเลี้ยงไว้ฝึกเลี้ยงไว้ ลูกไม่ถนัด
แล้วก็นี่วิวเขื่อน เดี๋ยวขอไปเตรียมตัวก่อนนะ
ปิดไปก่อนยังไม่มืดเลย
นี่เราเริ่มย่าง
ทำไมปักไม่พอ
ว้ายเหี้ยล่วง
เอาไว้ เยี่ยมมาแล้ว
ไม่ตายปักไม่พอ
พูดถึงถูกกล้องอยู่ดิก็ล่วงไปเลยค่ะ
ดึงนี่ดึงลงนี่กูทำงานเนี่ยเปล่าไม่ใช่ไต่แล้วเสียบให้
ตาย ปักไม่พอ
เรากำลังจะย่างกุ้งนะคน
ดวินมัน
กุ้งปลาหมึก แล้วก็มีนี่หมูกระทะ
โคตรเมื่อย ถุงไส้กรอกถุงไส้กรอก อะไรจ้า
อุ๊ย หอยตลับ
นี่มื้อเย็นค่ะ หลังจากที่เราไปล่องแก่งกันมาอย่างเหน็ดเหนื่อย
โอเคโอเค โคตรมาพี่ฟ้าเด็กกินตั้งแต่เที่ยงเว้ย
หมากระทุ
หมูกระทะ
ยิงเอากุ้งเปล่า
นี่
เทียบเลย
อุ้ย
ย่างกุ้ง
บรรดาสมาชิก
รีบมือแล้วนะหิวมากเลย
อันนี้ยังไม่อิ่มนะคะ อันนี้อ้วนเฉย
พี่ฝ้ายดูลำธารนะลำธารลำธารลำธาร
แข็งแรงอ่ะ
สมาชิก
เป็นครึ่ง50%
นี่
อุ้ยร้องคู่
ใหญ่มาก
นี่ร้องคู่เลยวะเนี่ย แน่นอนคู่ตลอดโฟมดต้องมา
โมต้องมานะ หน้ามืดมาก
เบาๆค่ะ
หน้าไหม้มาก
เว้นนั่งตรงนี้หันหน้ามางี้ดิลูก
อุ้ยดูเต็นท์นู้นสิไฟสวยมากแล้วทำไมเราไม่เอาไฟของเราไปใส่บ้างมึงไม่ไปเสียบละ
มึงหันหน้ามางี้กลัวเคลี้ยงหล่นเหลือเกินโทรศัพท์อ่ะ
เสียบเดี๋ยวเสียบไฟก่อน
เดี๋ยวมึงเสียบไฟตรงกลางใช่ป่ะแล้วเดี๋ยวกูต่อไฟจากมึงไปตรง
เออ
ตะไฟกู
น่ะตั้งไว้ข้างหลังมัน
ไม่
แมลง
ต้องเสียบเพราะว่ากูไปพัดลมมาแล้ว
เดี๋ยวไปเสียบไฟก่อนนะคะเดี๋ยวไปเสียบไฟข้างหลังก่อนนะคะทุกคน
อะไรกูได้ยินกูได้ยิน กูได้ยินวิว
ตอนนี้พวกเรานั่งปิ้งย่างกันอยู่ ร้อนมาก
กูอิ่มแล้วไง
มือไหม้อยู่แล้ว
ให้วิว
กลางวันขาไหม้
วิวกินวิวมึงวิวเอาถ้วยมารับไปดิ
กลางคืนหมูไหม้
เนี่ยเอาไว้เถอะเดี๋ยวมีคนกิน คืนเนี้ย
ไม่กูกลัวไหมกูคีบ
เฮีย
ว้า
มา
มึงกูว่าย่างๆพอย่างเสร็จใช่ป่ะปุ๊บแล้วเก็บโต๊ะเลยเฮียนั่งพื้นตรงกลางนั่งแบบเรา
วนุ้ยเลยค่ะทุกคน หมูสามชั้นแบบมันๆค่ะ
นั่งพื้นอ่ะมันสบายไม่ปวดหลัง
นั่งไกลเกิน ปวดหลังดิ
มึงนั่นมาอะไรคอหมูเหรอ
เออ
มาดิขอสักชิ้นได้ไหม
นี่แหละสุกหมดแล้วคีบให้มันไปให้หมดเลย
ตอนนี้เต็นท์เรามีทั้งหมดเรามากันทั้งหมด
เฮ้ยมึงเอาจานมา
8-9 คน
ให้มันไปแล้ว
โหมืดมากหน้ามืดมากข้างหลังคือสว่างมากเวอร์
พอเหรอ เดี๋ยวมึงไปจุดไฟข้างหลังก่อน
มดแดงอย่างเงี้ยอะไรก็ไม่รู้ มันมาจากไหน
เฮ้ยหาจานมาใส่หน่อยไหม้หมดแล้ว
นี่เลยนี่เลย
มันเปื้อนเปียกลวกไปแล้ว ไปใส่ที่เต็นท์ดีกว่ามันไอ้นี่อยู่นะ
ต่ายเอาไอ้นี่หน่อย
มันเน่าอ่ะ
แมงกะพรุนอ่ะมันยุบแล้วมั้ง
มันบอกว่าเกลียดเหี้ยอะไร ก็ไม่ได้นะ เหี้ยร่วงไปเต็มเลย
ยังไม่ได้เหรอ
เวลาจะกดใครเป็นแบบว่าเป็น
รอ
เอาถ้วยมาดิ
แฟนเราอย่างเงี้ยมันกดยังไงวะในเฟซบุ๊กอะ แล้ว ไม่งั้นตะวินต้องเข้าไปนอนในเต็นท์นะลูก
เปิดปิดใหม่ดิ อ้าว ลงด้วยนะ
มาได้ดีแค่หน้าตา
อะไรยังไงอีกแบบโดยที่แบบ
ไปปะไปอยู่ในเต็นท์เลยปะ ไปเข้าไปอยู่ในเต็นท์ปะ ไปอยู่มานี่ มาลูกมา
ไม่แล้วเอาอะไรให้มันดูอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวให้
จะลองทำ
แต่มันเข้าแล้วนะ
ก็ทำไปก่อนไง ปาวินไปเข้าไปอยู่ในเต็นท์ปะ มานี่
เพราะมันจะแบบ
เต้นเลยเสร็จแล้ว คำพูดสั่ง
ไม่เดี๋ยวไม่ต้องไปนะ
เออให้มันไปแล้ว ไม่ได้ เสร็จแล้ว
เมื่อน้องวิวนะคะ สั่งของเซเว่นมาในป่า <laughs> ที่นครนายกก็
ไม่ถูกใจแต่พอเห็น
อยู่เราอยู่ในนี้เราก็สามารถสั่งเซเว่นได้นะทุกคน
จริง
สั่งอะไรมาบ้างอะ
ขนม สิ่งนี้
ไม่ได้เลย
อันนี้คือสิ่งที่อยากกินมาก
จริงเหรอ โตโร่นะ
ก็ใช่แล้วก็มีถั่ว
อันนี้มันก็ auto ไม่เหรอ
เออ
มโนรา
<laughs> ทำไม ขนมแม่งโคตรเก่าเลย
แล้วก็มีคอนเน่
โอ้โหทำไมกินอะไรแบบ
คือแล้วก็มี
นี่ฟอร์เล็บหรือเปล่าคอนเน่นี่ฟอร์เล็บหรือเปล่าคะ
แค่นี้แล้วก็มีเยลลี่
เยลลี่อีกแล้ว โอเคโซดา
โซดาไม่ซื้อพี่เมย์บอกว่ามีตั้ง6 ขวด
ที่ Shopee อ่ะ
ไป
990บ้านก็สั่งไปกัน แต่อันนี้ดีกว่า ผ้ามันจะบางกว่า
ความหน้าเลย
ตัวสุกๆนะ
ใช่
นี่
มะม่วงกินสุก
ความยากอะไร
ยากไหม
กูก็มีน้ำมันนะ
ไป เออ ใครกินกำลังใจ
ใครกินแบบสุกเหรอ
เอาเหี้ยตาย ไข่แตก
อันนี้เรามาทำอาหารเช้ากันอยู่นะคะ แล้วก็หมูที่เหลือจากเมื่อวานนี้ ทำไม่หมดเดี๋ยวมันเสีย
มันเป็นเพราะแบบตะหลิว
นี่อันนี้มีหมูด้วยนะคะ ส่วน
เอาทีละแผ่นใช่ปะ
ปิ้ง
นั้นอะให้เจจัดการ
ขอบคุณครับ
ดีมากครับสุกแล้วเหรอ
ขอบคุณครับ
มีกระหล่ำบ้าผัดไปด้วยเลยแล้ว
กระหล่ำหมดยัง
ปังปิ้ง ตอนเช้าของเรา แล้วก็หมูที่เหลือเมื่อคืนนะทุกคน
ไม่รู้แดกหมดเลยละลายหมด
เอาวิน
นี่
ไม่หรอกก็กินบ่อยเปิดบ่อย
ไม่แจกเอง ไม่
เป็นไงบ้างวิว
อยู่ค่ะ
อันนี้หนูไว้ก่อนหนู
เมื่อคืนเป็นไงบ้าง
อยากลงไปเล่นน้ำมาก
หิวยัง
เมื่อคืนร้อนมากเลยค่ะ
หนูหิวยัง
<laughs>
ไม่หนูหิวหรือยัง
พัดลมชาร์จมาก็คือใช้ได้แป๊บเดียว
แอมยัง
เออ
พอหมดปุ๊บก็ตื่นปั๊บ
จะใส่ซอสก่อน
จริงอ่ะ
ก็ได้แอมมาค่อยใส่ มามี
โคตรร้อน
มกมันอยู่ข้างบนหัว
อุ้ยทำไมเด็กคนนี้พูดไม่ช้าเลย
อืม
<laughs>
เออ
อืม
เช้านี้เรายังไม่ได้เล่นน้ำกันเลยนะคะ เราหิวแล้ว
ใช่เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำก่อนแล้วค่ะอาบน้ำ
ทั้งเนยอันนี้
จ้าจ้าจ้าเล่นน้ำเหรอ
ก็เนยอันนั้นก็เนยอันนี้ก็เนยอันนี้เนยอันนี้ก็ใส่
ไปกันนะคะ บ๊ายบายดิดาวิน
มีขอใส่ซอสก่อน
ดาวิน อย่าดาวินอย่าใส่แค่ของดาวินดิ
น้ำมันหมูอะแหละ
ใส่ซอส
น้องใส่แล้ว
ทำอีกฝั่งนึงพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเค็มนะ
เค็มเกินไป
อืม
เอาแค่นี้แหละ
โอเค คน
ตอนนี้เราไปอาบน้ำกันมา
เราไปอาบน้ำกันมาเราก็จะมา
ขั้นตอน
อ้าวมีปลั๊กเหรอ
หน้า
มีปลั๊กอยู่ตรงนู้นว่ะ
เอ้า
เอ้าทำไมพัดลมมันเริ่มดับไปเลยวะ แสดงว่าเขาดึงปลั๊กไปแล้วมั้ง เราจะมารีวิวการตั้งแคมป์ฤดูร้อน
ร้อนมากค่ะ เมื่อคืนเนี้ย
นอนไม่ได้เลยอ่ะ
แต่ที่นี่เขามีให้เช่าพัดลมนะ
ใช่แต่เราเช่าไม่ทัน
ที่นี่แมลงเยอะมาก
ได้มาตัวหนึ่ง คือแบบคนเล่นน้ำเยอะมากคนมาที่นี่เยอะมากเลย แล้วน้ำก็เย็นสบายมาก
ไม่คิดว่าคนจะเยอะ มาเที่ยวเยอะขนาดนี้เนาะ
อืม น้ำเย็นสบายมากทุกคนแล้วก็ แต่ตอนกลางคืนก็
คือแนะนำมาเที่ยวแต่ว่าไม่แนะนำมานอนอะนอนแบบกลางเต็นท์อะเนาะ
เออมาเที่ยวแบบเล่นน้ำล่องแก่งอะไรเงี้ย
เออ มันก็ไปหาที่นอนที่มันแบบ เพราะว่ามันไม่ได้ร้อนอย่างเดียวมันอบอ้าวด้วยอะ
มันไม่ค่อยมีลมพัดอะคือต้นไม้ไม่กระดิกเลยทุกคน แล้วเราก็ร้อนมากแต่ว่าทริปเราก็คืออัดแน่นไปด้วยอาหารนะทุกคน
อ่าดี
อาหารเรากินหนักมาก ที่นี่ไม่ค่อยดีตรงที่แบบว่า มดแมลงอะไรเยอะมากเลย
เออ ลุกก็โอ้ยนั่งก็
มดแมลงทุกอย่างเยอะไปหมดจนแบบ
งั้นเดี๋ยวเราลากันไป ก่อนกันดีกว่านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้เราจะต้องรีบกันเก็บของเพราะว่ามันจะเที่ยงแล้ว เขาต้องให้เราเช็คเอาท์ก่อน เดี๋ยวจะมีรูปมาฝากท้ายคลิปนะคะ บ๊ายบาย